เอาละนะครับก็สวัสดีชาว BadNessGAMER นะฮะและเกมที่คุณรับชมนี่คือเกม Infestation Server Story Thailand นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็
ตู่โจด
อยู่กับ พี่ซี Zylfelia นะครับ
นักว่ายน้ำทีมชาติ TH
ทำไมต้อง TH ด้วย
ชาติไทยกล้อง
TH TH
เอ้ยกล้องอย่ายิงพี่ว่ายน้ำอยู่
TH TH TH
เอ้ยปืนตกเก็บเอาเก็บไม่เข้า
โอเคครับวันนี้เป็นช่วงกิจกรรมวันเด็กนะครับ ก็ทาง Infestation Thailand ก็มีกิจกรรมวันเด็กนะครับ ให้ไปแลกของกันมาเป็นค้อนนะฮะค้อนนะครับ
โอ้ยโอ้ย
เอาไว้ซ่อมของได้นะฮะสำหรับค้อนก็ไอเทมที่สามารถนำไปร่วมกิจกรรมได้ก็คือนี่ครับมีอย่างละ50อันนะครับ
โอ้ย
อย่างละ 50นะฮะสามารถไปแลกได้ที่
ครับ มีอะไรบ้างครับคุณก้องครับ
มีอะไรบ้างล่ะครับ มี empty bottle นะฮะหรือขวดเปล่านะครับ แล้วก็ news
ครับผม
ต้องสึด้วยเพราะว่ามีตะปูหลายอันนะครับ ถ้าเป็น new เฉยๆจะเป็นตะปูอันเดียว
เนวหรือเปล่ากล้อง
nail ใกล้ๆกันพี่ new กัน nail กันใกล้ๆกัน
นิวนั่นหนังสือพิมพ์
nails nails นะครับมันเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษผสมโปรตุเกส
นิว เนว โปรตุเกส
<laughs> แล้วก็ empty can นะครับ เป็นกระป๋องเปล่านะฮะ แล้วก็ duct tape นะครับ
โปรตุเกสอ่ะโปรตุเกสอ่ะ
duct tape นะครับ เป็นที่เอาไว้แปะนะฮะแปะ
โปรตุเกส
แล้วก็ rag นะฮะเศษผ้านะครับผมเอาไว้craft bandage นะ ถ้าเกมอื่นๆ หลายๆเกมทั่วไป มาแล้วก็เราสามารถรับภารกิจได้ที่กดที่ mission นะครับกูเกือบกด option ละ แล้วก็ไปกดตรงนี้นะครับ กดรับครับ ปัง แล้วก็ดูที่ map นะครับ ให้เราไปส่ง quest ที่เมืองเกรนวูดเกรนวูดอะไรสปริงป่ะสปริงส์เมืองซ้ายล่างนะใกล้ๆติด safe ซ้าย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
มาโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมือง White Zone Mountain ครับ เราเจอรถแล้วตอนนี้มาไปเราขับรถไปกันดีกว่า
อย่าเรียกว่าเจอรถเลยกล้องขับมาวางไว้
มา ปึ้งกลัวพี่หลุด
ไม่ได้ค่ะ
โอเคครับ เราจะขับ
ไม่รู้โอ้
ไปครับ ตอนนี้เราต้องไปที่เมืองเกรนวูดนะฮะ
วันนี้เรามาเป็นบอดี้การ์ดให้กล้อง
ครับ เพราะว่าเมืองนี้จะมีบอสแน่นอนครับหนึ่งตัว
แล้วก็หวังไว้ลึกๆข้างในใจว่าแบบกล้องจะมีของแบ่งให้เราบ้างสักอันหนึ่ง
<laughs> วางลึกๆในใจด้วย
นี่แค่คิดในใจเว้ย
<laughs> เมืองนี้จะมีบอสนะครับหนึ่งตัวครับ ก็ไปก็ระวังตัวไว้หน่อยแล้วกันนะ ขับรถไปครับ ตอนนี้เรา มาได้ครึ่งทางแล้ว ตอนนี้เราถึงซูเปอร์แหละจูเนียไม่ใช่ มันอ่านว่าอะไรวะพี่ซูเปอร์อะไรวะไอ้ตัวละครมันบัง
ซูพีเรียจังชั่น
junction ที่มันเป็นแบบเหมือนตั้งค่าปะ
อันนั้นฟังก์ชัน
อ๋อ
เล่นต่อดิกล้องนั่น
ใช่
option พี่
เอาเหรอ
กล้องแม่งอุตส่าห์ชงให้ขนาดนี้
นี่เราใกล้ถึงแล้วนะครับภารกิจนี้สามารถทำได้ถึงวันที่12มกรานะครับผมนะ รีบสะสมกันแล้วก็รีบไปทำนะครับใครๆหลายคนอาจจะได้เป็นขยะนะครับ
แล้วถ้าเกินนั้นน่ะ
ถ้าเกินนั้นก็จะรับภารกิจไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เขาออกอ่ะ
อ๋อ
ออกชนแม่ง
อุ้ย
โอ เคนี้เราใกล้มาถึงกรีนวูดแล้วนะครับอยู่ข้างหน้านี้เลย
อะตะปอ
มาเป็นเมืองที่ ตรงนี้ถนนพังนะครับโอเคลงครับ
ทำไมกล้องไม่ขับเข้าไปอ่ะ
ถนนพังพี่เห็นไหมน่ะ
เราขับเข้าไปไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้พี่เราจะต้องแบบไปแบบ
ฆ่ามันกล้องพี่เป็นบอดี้การ์ดให้ฆ่ามัน
survival what the fuck
ฆ่ามันกล้องสุดยอด
โอ
ดีมากกล้อง
เค
เยี่ยมไปเลย
ภารกิจ มันต้องส่งตรงไหนวะในเมืองนะฮะต้องส่งตรงที่
กล้องขึ้นรถ
ไม่ขึ้นแล้วระดับนี้เขาต้องวิ่งไปแล้ว
ขึ้นรถนี่ขึ้นรถขึ้นรถกล้อง
รถอะไรวะ
นี่ไงขึ้นรถขึ้นรถแล้ว
ขึ้นรถ ได้อึ๊บ มี
เนี่ยกระเป๋าเต็ม
แม็ก9 มมแม็ก Can of soda
กระเป๋าเต็มนี่ ระหว่างที่พี่รอกล้องนี่พี่เก็บขยะมาเต็มเลยกล้อง
<laughs> เก็บขยะด้วย
เออ เต็มเลยอ่ะทำไงดี
นี่เราใกล้ถึงเมืองแล้วอ๋อตรงนู้นที่แรกของตรงนู้นระวังบอสด้วยแถวนี้น่าจะมีบอสอยู่
ส่งตรงไหนวะพี่ต้องกดรับ
นู่น
mission ใช่ไหมพี่ถึงจะรู้มันอยู่ตรงไหน
<laughs>
Children Event นี่ใช่ไหม
ใช่ นะไห
อุ้ยของเยอะจัง
นเราก็มาถึงตรงนี้แล้วครับเราขอพูดถึงเรื่องของใหม่นะครับที่มาในกิจกรรมวันเด็กนะครับนั่นก็คือกระเป๋านั่นเองนะครับนะเราซื้อมาเลยนี่ให้พี่ซีด้วย1ใบ
ไหน
นี่ครับเป็นกระเป๋าใบนี้นะครับเดี๋ยว
ไหน
drop ก่อนพี่ขอดูในไอ้นี่ก่อนขอดูก่อน
ทิ้งเลย
เป็นกระเป๋า
โอ้
Monkey
น่ารัก
Hop Backpack นะครับ หน้ามันโคตรน่ากลัวเลย <laughs>
แล้วกระเป๋าอันนี้มันจุได้เยอะเปล่ากล่อง
เท่ากระเป๋าดำครับเท่ากระเป๋าอลิสครับ
อ๋อเก็บ
เราจะมาลองใช้กันปั้งปึ๊บ
เนี่ยกล้อง
ปึ๊บ
พี่เก็บมาเต็มเลย
แง่น่ารักแง่น่ารักเปล่า
พี่เปลี่ยนไม่ได้กล้อง
ทำไมมันเต็ม
ถ้าเปลี่ยนคือของร่วง
<laughs>
แม่งล้นทุกช่องเลยเนี่ย
เปลี่ยนดิพี่เปลี่ยนดิ
ไม่เปลี่ยน
เราได้แบบปุ๊บ
ขี้เกียจมานั่งเก็บใหม่
เราได้ปุ๊บร่วงมาหมดเลย
กล้องอยากเห็นใช่ไหมกล้องได้พี่เปลี่ยนให้ดู
อยากเห็นพี่อ่ะดู
พี่จะเปลี่ยนไม่ได้ด้วย
<laughs> น้ำหนักเกินเหรอหรือไง
เออเขาบอกว่าถ้าเกิดจะเปลี่ยนของต้องเช็คก่อนว่าของแม่งเก็บได้ทุกช่องหรือเปล่า
<laughs> อ๋อน่าจะช่องน่าจะเกินพี่แต่ถ้าน้ำหนักอ่ะแต่ถ้าน้ำหนักมันจะร่วงพี่
เออ
แต่ถ้าช่องมันจะเกิน
พี่เก็บขยะมาเต็มเลยกล้อง
โอเค ผมเก็บมาแล้วพี่ไอ ตะปู
พี่ว่า
ไปครับเราไปส่ง quest กันดีกว่า
พี่ควรจะช่างมัน
ไปส่ง quest กันดีกว่าพี่ไป
ไปพี่ไปส่งด้วยถึงพี่จะไม่มีของก็ตาม
เราขอปรับเป็นกระเป๋าเดิมก่อนนะครับเผื่อ
พี่แค่หวังไว้เล็กๆในใจว่ากล้องจะแบ่งให้พี่บ้าง
กระเป๋าเต็ม
นี่พี่ไม่ได้คิดดังเลยนะกล้องจริงๆพี่แบบคิดเบาๆอยู่ในใจอย่างเงี้ย
ครับ ไป คิดเบาๆด้วยแหม
เออ ตรงไหนวะ ไอ้กล้องคน
ไหน
คน
คนอะไรวะ
คน
คนจริงปะเนี่ย
เนี่ยอยู่ที่พื้นเนี่ยกล้องมันแบบเป็นคน
คน
<laughs> ทำไมแค่นี้ต้องยิงด้วยวะ
พี่เราต้องเข้าไปข้างในกัน เมืองนี้จะเป็นโหมืดสัตว์เมืองนี้จะเป็นเมืองอะไรวะเขาเรียกว่าเป็นเมืองที่ไฟไหม้นะครับเป็นเมืองที่ไฟไหม้
ไหนอะ อุ้ยล่วง เฮ้ยเมืองนี้มันมีบอส
ใช่ไงพี่ผมเลยบอกไง
พี่เคยมากับน้องคนนั้นแล้วน้องคนนั้นก็แกล้งพี่ตาย
<laughs> เฮ้ยผมมีกระสุนอยู่เยอะอยู่พี่สู้ได้อยู่
น้องคนนั้นเขาแกล้งพี่พี่ยังจำได้ถึงทุกวันนี้
อยู่ไหนวะ ผมต้องหาบอสพี่ตอนนี้ผมต้องจัดการบอสก่อนแล้วเราไปส่ง quest กัน
พี่กำลัง
เปิดไมค์ด่านะบอกบอสอยู่ไหน
พยายามตาม ไป
ไม่เห็นบอสเลยเว้ย โอเคเราขึ้นมาบนนี้ไอ้เชี่ยมีของ drop ด้วยอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะลูกกระสุนเหรอ
อะไรวะ
โหเมืองแม่งแบบนั่นไงเราต้องส่ง quest ตรงนั้นพี่ตรงที่แบบเป็นนะเป็นหลุมๆอ่ะ
หลุมไหนวะ
ฮะ
หลุมไหนวะ
นั่นไง
ไอหลุมกับพื้นอ่ะนะ
ใช่เราต้องไปส่งนั้นพี่เฮ้ยบอสไม่อยู่ว่ะสบายใจไป เราวิ่งเข้าไปดีกว่า ไม่ใช่เพิ่งมาส่งปุ๊บบอสวิ่งมา
พี่ว่าอยู่นะกล้องนะ
เฮ้ยเชื่อผม
กล้องดูเรดาร์เดี๋ยวมันแดงเถือกขนาดนี้
อาจจะไม่อยู่แถวนี้พี่มันอาจจะพักผ่อนกินข้าวอยู่หรือเปล่า อุ้ยเฮีย
เออมาแล้วมาแล้วแล้วมาแล้วแล้ว
ชิบหายแล้วมันอยู่ทางขวาพี่ นี่เรามาส่ง quest ก่อน
นั่นน่ะอยู่ห ลังคนน่ะกล้องคน
หลังโคน
เห็นแล้วอยู่นู่นอยู่นู่น
เราต้องมาส่ง quest กันก่อนครับตรงนี้ครับจุดที่รับภารกิจคือตรงนี้
อ๋อตรงนี้นี่เอง
ใช่ ส่งตรงไหนวะเนี่ย รับแล้วอ๋อต้องมาตรงถังขยะปึ๊บมาของชิ้นแรกเป็น Mark of Boss นะฮะเป็นหน้ากากของบอสนะครับโอ้โห ได้แบบ
ไม่มีของตกอยู่แถวนี้เต็มเลย
ทำไมของตกแถวนี้เต็มเลยมันเป็นที่
เราต้องทิ้งขยะเพื่อที่จะเก็บของ
โอ้เก็บ
เป็นคนงกๆที่เก็บทุกอย่างในโลก
เฮ้ย 5.5 AK เดี๋ยวเราจะส่ง quest ต่อไปนะ
อันนี้ไม่เอา
มาส่งอันเมื่อกี้เราส่งเป็นอะไรแล้ววะอ๋อเป็นกระป๋องเปล่าครับต่อไปเราจะเป็น duct tape มาส่งที่เดิม จะดูได้อะไรกันปึ๊บ
เก็บกระสุนเก็บ
ปังโอเค duct tape เป็นหมวกครับโอ้โคตรเจ๋งได้หมวกอีกแล้ว
อันนี้
พี่ว่าเรา
กล้องมีคนมาแล้วกล้องอย่ายิงนะกล้องเดี๋ยวพอสมา
<laughs> ดวงไม่ดีพี่เราต้องจัดการบอสหนึ่งตัวเว้ย เราจะแบบจะ
ไม่กล้องต้องเอาให้พี่เปิดอันนึงแล้วกล้องจะดวงดี
เสริมดวง มัน50อันเลยพี่
นั่นแหละกล้อง
แป๊บหนึ่งนี่เดี๋ยวผมไปนี่ก่อนแป๊บหนึ่งเรียก
กล้องรักพี่ไหม
ไหนบอสไอ้ซัด
แม่งเปลี่ยนเรื่อง ใช่
จะยิงบอสจะเอาไหนไปไหนแล้ววะเอ้า เฮ้ย
นั่นไงเสียงเดินตึกดึกตึกดึกเนี่ย
อยู่ไหน เดินตึกเดียวเอง ไปไหนแล้ววะ
นี่ไงหลายตึกแล้วกล้อง
ผมนี่ก็
ทางขวากล้อง
ไหน
นั่นน่ะหลังบ้านนั้นน่ะหลังบ้านเนี้ยเนี่ยหลังบ้านเนี้ย
ไหนวะ
หลังบ้านเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย
ใช่เหรอจริงเปล่าลองไปดูก่อนจริงเปล่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่กล้อง
ไม้ซัด
พี่มาช่วยยิงแล้วเหลา
เย่
เฮ้ยกล้องเอาไป
พี่บ้าหรือเปล่า อ๋อ
กล้องพี่ช่วยยิงอยู่พี่ช่วยยิงอยู่
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยอย่าหันมา
อย่า เอาตาย
เย้ตายแล้วตังตก
ได้เงินด้วยพี่เอาไปพี่
แหม ไม่เอาตังค์ในแม่กล้องพี่อยากได้ของ
แล้วแต่เก็บ
พี่เก็บด้วยไอ้เจ้าไม่เก็บ
2,000 เอง <laughs> โอ้ช้าช้าเดี๋ยวผม เปิดก่อนพี่ถ้าได้ไม่ดีนี่เดี๋ยวเอาไปเลยให้เปิด ก่อน
แหมกล้องจงได้ของไม่ดี
มา อันต่อไปครับ mission อันต่อไปเป็น ขวดน้ำนะครับ50 EA กระป๋องขวดผมคิดตกใจ <laughs> นึกว่าซอมบี้ ขวดเปล่านะครับโอเค
หน้าพี่
ส่ง
เหมือนซอมบี้ขนาดไหนกล้อง
อึ๊บ ส่งมาเป็นได้มาเป็นหมวกอีกแล้วครับ
พี่คงเป็นซอมบี้ที่หล่อที่สุดในโลก
อันสุดท้ายครับเราขอถ้าเกิดอันนี้ไม่ได้ของดีนี่ ให้พี่ซีเปิดครับต่อไปเป็น เราใช้แล็กหรือว่าอะไรดีครับเราให้พี่ซีเล่นตะปูแล้วกันให้พี่ซี
พี่ต้อง drop ของก่อนสักอันหนึ่งจะได้เก็บของกล้องได้แบบ
เราใช้เป็นแล็กแล้วกันฮะส่งในนี้ครับกระโดดเข้าไปฮึบ
อันนี้แล้วกัน นี่ จึบ
ปึ๊บได้เป็นอะไร กูเคยมีดวงดีกับเกมนี้บ้างไหมวะไอ
ตอนไหนใจ
fuck มาพี่เราให้พี่เปิดหนึ่งอัน มาพี่กดรับภารกิจพี่รับกดไปที่ mission แล้วรับภารกิจ
เอาภารกิจอะไร
ตะปู ตะปูพี่ตะปู
ปู
มาแล้วก็แลก
รับแล้วเดี๋ยวเอาไปตอนนั้นเจ้า
quest กันพี่แลกของกัน
request อย่าหลบในกล้อง
เอาไป51 อันเลย
อ๋อกล้องงั้นพี่เอาอันนี้ให้กล้องเป็นรางวัลปลอบใจเอาไป
เดี๋ยวพี่ อะไรวะ <laughs> ได้มาทำเหี้ยเลยวะ
<laughs> โอเอนะกล้องไม่ร้องพี่จะทำความฝันกล้องให้เป็นจริงต้องกระโดดลงไปใช่ปะ
ไปพี่ พี่กระโดดเข้าไปพี่ใช่กระโดดเข้าไปในนี้พี่
เดี๋ยวมันต้องกระโดดธรรมดาไม่ได้หรอกกล้องต้องหาท่ากระโดดแบบเทพๆขึ้นดิ
โดดไม่ขึ้น
ขึ้นขึ้นแล้ว
โอเค
พี่จะไปแล้วนะกล้อง
ผมดูอยู่พี่
เฮ้ยยอ อ้าว
<laughs>
กระโดดดีๆก็ได้จึง
อึ๊บ
ตึ้ง แล้วดูของตรงไหนวะ
อะ
อ๋อ
กด
ได้อันนี้มา
อะไรพี่
ไม่บอกหรอกกล้อง กล้องอยากรู้ป่ะ
ได้อะไรได้อะไรพี่
กล้องอยากรู้ป่ะกล้องไปดูในคลิปพี่นะ
อะไรพี่ กวนตีนด้วยดิ
ไปแล้วไปดูในคลิปพี่เอานะ
ไม่ มาพี่เราไม่สนใจหรอกพี่ได้อะไรแต่ว่าผมได้ของมาพี่ของแม่งนูบชิดมากผมให้พี่เลยมาเอาไปเลยครับ Mark of Boss นะครับ Mark of Boss
ไอ้กล้องพี่ติดบั๊กพี่เดินไม่ได้
นี่ผมเอาไปผมทิ้งกันแล้วพี่มาเอาไปเลยเนี่ย2 อัน
กล้องพี่เดินไม่ได้ โอ้ได้แล้วเมื่อกี้ติดอยู่ในรู
<laughs> เอา นี่ ผมทิ้งกันแล้วพี่เอาไปเลยผมให้
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
มันเป็นของพี่เอาไปเลยผมไม่เอาพี่
เก็บ
Mark of Boss เนี่ยเอาไปเลยพี่เก็บให้หมดเลย
กล้องพี่เก็บไม่ได้
<laughs> เต็ม
ขยะล้นตัวเลย
<laughs> โลภมากลาภหาย
เดี๋ยวเราต้องทิ้งของ
พี่เก็บดิพี่เก็บเร็ว
แป๊บนึง
ของเยอะไง
ของมันล้นอยู่
นี่ของเยอะไง
ง้อหน้ากากง้อหน้ากาก
อ๋อใส่เลยพี่
โอ้หมวกด้วยง้อหน้ากากง้อ
ใส่เลยพี่ใส่เลย
มันเต็มอยู่กล้อง
ใส่เลยพี่ใส่เลย
ไอ้กล้อง
ดูท่าตายกงตูด
What the fuck โอ้แล้วดูของล้นแบบ
อู้ของนี่อย่างเยอะ
เห็นป่ะพี่บอกแล้วขยะพี่เป็นล้าน
โอเคนะครับผม นะสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่อยากมาเล่นกิจกรรมนี้ครับก็สะสมของให้ครบแล้วก็มาแลกกันได้ที่เมืองนี้นะครับผมก็ผมได้ของมาค่อนข้างแย่นะ <laughs> ได้ของดีๆใครได้ค้อนมาก็มาแบ่งปันกันได้นะครับนะเพราะกูได้ค้อนมากูอวดนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ไปซับช่องพี่ซีด้วยนะ โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันสวัสดีครับ
บ๊ายบาย ห่อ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 